ใต่แมงดาครับผม
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำไม่สุภาพ และร้ายแรง ใช้จักรยานในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า 1 เดือน ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ
รอบสองครับผม กูลืมปรับแสงขึ้นมาตอนนี้นะครับผม ขึ้นมานะครับผม ตัวแรกนะ ตัวแรก
นี่หมดเลย
ตัวแรกตัวแรกตัวแรกแหกมาครับผมรอบสองรอบสองเอารอบสองเลย เดี๋ยวจริง หากันครับผม แหนมหญ้าครับผมอยู่ในหญ้านะมันเหลี่ยมหญ้าเนาะ มาใส่ไว้ใต้ใบบัวครับผม เศร้าไอ้เศร้ามาได้เสย นะครับผม นี่แต่ใบบัวนะ แสงขี้แจ้งนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเปิด แสงเป็นจำเลย เป็นตัวผู้นะครับผม ตัวผู้นะครับผม ตัวผู้ หลีปะ มันหลีแต่ใบบัวนะครับผมเช้าๆไป เจอ หายากครับผมนี่รอบสองนะครับมาหารอบสองนะครับผม พลาดไปหลายตัวอยู่ดิ หาไปเลยละ นี่ครับผมตัวหนึ่งนะครับผมกูย่างขามในจังใดนะครับเนี่ย เห็นบ่ โอ้ยนะครับผม มันนอนอยู่ข้างๆนะเห็นบ่เห็นบ่ดอก เนาะ เห็นบ่ครับผมนี่ท่อหายใจมันอยู่ดากเนาะ ท่อหายใจมันอยู่ดากเลยแม่งได้เนาะ นี่นะครับผม แนมขามย่างขามเสยแนมย่างอีหลี ที่ตรงแนมว่าสองคนขันว่าผู้เดียวตรงย่างกันหลายรอบนะครับผม ตอนนี้ใส่ถุงยาก่อน เบิ้งนะครับมันสิบินนะครับผม แกสิบินนะขึ้นมาจากน้ำสิบินนะครับผม เดี๋ยวดอกเสด็จไปรอบนึงครับตัวผู้ครับผม แก้ว เพิ่นสิบินนะครับผมเด็กมากครับหาทุ่มนะครับผม หาทุ่ม40สี่เที่ยงขึ้นแล้วครับ นี่มารอบสองฮะ เพิ่นสิบินสันแล้วเพิ่นนะ ขึ้นมาทั้งโขกด้วยปะ <laughs> ขึ้นมาหอดทั้งโขกว่าเพิ่นนะตอนนี้งอกงอกงอกเพิ่นอุ่นเครื่องนะ เขาเอิ้นว่าอุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องพร้อมสิบินนะครับผม นี่ไม่เห็นจูรูนี่ไม่ไง เห็ดจูรูนี่นะ ตัวผู้นะครับตัวนี้ เห็ดจูรูสิ นี่เห็นไหมครับ แก้ว นี่นะครับตัวนึงนะครับผม เห็ดจูรูเนี่ยมันหายใจอยู่ดากเห็นปะ มันหายใจอยู่ดากเห็นปะหูดากมันขึ้นหูดากมันหายใจอยู่มังดากนะครับผม ตัวผู้นะครับ แก้ว ลงไป ครับหาต่อ เดี๋ยวซุ่มกันซุ่มกันไม่ได้ไปหรอก เห็นป่ะครับผม ไฟเห็นแต่ดากนะครับผมละ เดี๋ยวเนาะ เรียบร้อยครับตัวผู้ครับผม ผู้นะครับ ลงไปอุ้ยตัวผู้ดึกๆมาอะไรอ่ะ โอ้อยู่ไกลเกิน ไม่ใช่แบบที่ขางฟังอันนี้ไม่เห็นนะอยู่ไกลเลย บางตัวก็บิน <laughs> ปุ่นลงช่วงกลางเห็นแล้วบนมีคนเนี้ยเห็นดอกกันเนาะ อยู่เล็กกลาง นี่ตัวหนึ่งนะครับโอ้เพิ่นสิไปแล้วเพิ่นสิไปแล้วเห็นไหมเห็นบ่นะ เห็นบ่ นี่นะครับผม คนนี้ ตัวผู้อีกแล้วนะครับ ตัวผู้อีกแล้วนะครับผม
กูให้เข้าไปบ่ได้มาหา
คืออยู่แก้วแก้วแก้ว เห็นป่ะครับนะครับเห็นว่า
แสดงว่าข้าตายอยู่นั่น
มันอยู่ลงกลางๆนี่อีกตัวหนึ่งนะครับผม เห็นบ่เห็นบ่นี่ แก้วครับผม
มันกูก็ยังสงสัยอยู่เลยอิหยังมันกระนึบกระนึบกระนึบอยู่
สิขึ้นมาบินเหรอเพิ่นน่ะ รู้เลย
กระนึบกระนึบกระนึบอยู่เว้ย
ไปครับผมแก้วอยู่แก้วอยู่ รอบแรกหา10ตัวครับผม รอบนี้จะได้กี่ตัวนะครับลองลุ้นกันนะครับผมพรุ่งนี้เช้าจะนับให้ดูนะครับผม
ก็เป็นอีกว่ามันสิเป็น
โอ้ยกูเนี้ยไก่อีกแล้วไป เบิ่งนะมันอยู่ มัน
แบบใด
อยู่เบิ่ง ให้ชัดมึงดูเบิ่งมันอยู่ เอ้าบ่หนีน้ำ เรียบร้อยหันแล้ว แก้ว บ่แก่นะครับตัว อ่อนตัวบ่แก่ว่านะตัวบ่อ่อนนะครับ ตัวแก่อยู่ มันมีตัวอ่อนแล้วครับมันเบิดยามอ่อนมาแล้ว มันใหญ่หมดแล้ว ใครแน่อยู่ใครแน่อยู่แก้วอยู่แก้วอยู่ ดูมันอยู่นะครับดูมันอยู่มันอยู่เห็นไหม ไม่ด่าเลย น้ำยากบ่ นี่มันยากจริงๆปล่อยหันตัวนี้ นี่บ่ เรียบร้อยครับแก้ว
มีสิออก
เห็นว่ามันอยู่เห็นบ่มันอยู่เห็นบ่เจ้าเห็นบ่พวกเจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่เนี่ย บอล เรียบร้อยแล้ว
ตัวนึง
ผุ่นตัวหนึ่งกันพอแล้วผุ่น เอา ใส่
นั่นไง
ก็อยู่ไกลแท้ละ แก้วอยู่แล้วอยู่ว่าบ่แก้วเถอะ หายก่อนครับ ส่องหามัน เปิดใบบัวหา มีแต่แมงเต่าแมงไข่หลัง ไปอยู่กอบัวมันจอบสิบินแล้วครับนี่มันดึกเที่ยงคืนแล้ว เที่ยงคืน4 นาทีแล้ว
ใครคือ
บ่นี่ตัวเงาเตรียมบินเห็นบ่นะครับนี่ เห็นบ่นี่สิบินไปไส
บ่บอกนี่แต่ว่าบินว่า
มันตอนเงาสิบินนี่ ดูสารคดีอยู่ อันนี้ ว่าอุ่น แต่ว่ามันแนมยากบ่ยากเจ้าเบิ่งเอา เบิ่งเห็นแค่ทำนี่เลยครับนี่ เห็นบ่ เนี่ยเห็นแค่ทำเนี่ยเขาเบิ่งเสีย เห็นแต่ด่างอ่ะ เห็นแต่ด่าง มันมีบ่นะ เจ้าว่ามันเบิ่งยากเบิ่งยากเจ้าเบิ่งก่อน เจ้าเบิ่ง เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ สียังกับ ไปบ่ แนมยากก็ยากก็ลองเบิ่งเปียงหาได้แล้วโตแนมยากก็ยาก ยากจริงๆเนี่ย ใบนั้นมันขึ้นเนาะขี้ฝุ่นมันขึ้นมาถึงโตมันน่ะนะ มันก็เลยแนมยาก ความจำมันสักกว่าสิเต็มได้บ่เนี่ย 0.8 กิกเลยครับผม เห็นบ่ ยังเนี่ย ตัวผู้เนี่ย แก้ว เรียบร้อย เบิ่งครับเปิดใบบัวออกมา มันๆเลยช่วงนี้ หอม เปิดใบบัวออกมาเจอเลย แอบลี่เลยชอบลี่เลย เห็นว่ายังมาหนี <laughs> กูเคลียร์มาแล้วมันหนาว
เห็นบ่
ของมึง คือมันต้องผูกนะต้องผูก เห็นไหมครับ แก <laughs> เสียงกูผิดเสียงของเนี่ยวะ เอาใส่ถุงครับผม มันโตบ่ใหญ่นะ โอ้ตัวเมียตัวผู้นะครับ นี่ครับ อีกตัวผมเท่าไหร่ไม่รู้รอบสองหลายๆเลยครับ
จะรอบที่เท่าไหร่ก็ช่าง
แต่กูได้เยอะเหมือนเดิม แก้ว
ไปวัน นัด
ใต่แมงดาครับผม แก้ว อ่ะจับมันไปปุ๊บเรียบร้อย แก้วครับ โอ้ยยุงยุงยุง กัดหัว